สวัสดีค่ะกะกลับมาพอกันอีกแล้วเนาะจ้ากับซ่องเลนไลหมอกจ้ามื้อนี้กะ อ่า เซียนอูดเนาะจ้าพ่อบ้านพ่อบ้านเซียนอูดเพิ่นกะได้ปลามาอีกแล้วจ้าไปยิงปลามา นี่โตบักใหญ่เลย อันนี้กะแม่บ้านเบิดเลยจ้าสี่คน <laughs> อันนี้ เจ๊ฝนทำน้ำจิ้ม <laughs> แล้วก็ตะวันนะจ๊ะสาวยาดอง <laughs> กินยาดองเก่งขนาด แล้วก็อันนี้นะจ๊ะแม่เป้ง <laughs> อันนี้เบียร์จ้ะเบียร์ นี่ก็สาวแอร์เนาะจ้ะก็มาพอกันอีกแล้ว ค่ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มากินโซ่ <laughs> ได้ปลามาเฮาก็มาเฮ็ดเมี่ยงกินเนาะจ้ะ จ้ะ เอาเลยเนาะ หิวไป เอาเลยเนาะ <laughs> เตรียมเป็นสมอง <laughs> มาจ้ะ มาจัดเลย เพียปลาใส่โล โลจะขีดพอบ้าน ประมาณโลจะขีดไอ้วุฒ โลจะขีด
โลสอง
โลประมาณโลสองขีดใส่นี่ มา พักเนาะจ้ามื้อนี้กะ
คำปุโปม
เน้นผักเน้นปลาสิได้หุ่นดี มื้อนี้กะ กินเมี่ยงเนาะจ้ะก็มี ผักกาด ผักกาด หอม อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังก็คือ
ใบพลู
ใบชะพู นี่ผักบักหลายเลยจ้ะมา
บ้านเฮาก็ผักอีเลิศ
กินนำกันจ้า พี่ ปลาเนื้อปลาสดแห้ง น้ำจิ้ม เด็ดเด็ดน้ำจิ้มถั่วนะจ๊ะน้ำจิ้มถั่ว อืม <laughs> ยาดองอยู่ใส่แต่ว่าเอามาเกือบแม่
เอาตะวัน
เอามาเกือบมันสิกินเขาบ่แซ่บ
กรึบ
<laughs> นี่สาวยาดอง เอา หึ <laughs> อืมอ่า <laughs> แซ่บ มาจ้ะ คำใหญ่ๆจังสีเลยน้ำจิ้มเด็ดมากมื้อนี้ กินเบิดบ่ล่ะ <laughs> กินเบิดบ่ล่ะ
เค็มขี้มือตัวเอง
อืม
กินหมดโลดแล้ว
คำใหญ่
อืม อืม อืม
เนี่ย
แซ่บ สุดยอด เนื้อปลาสดค่ะพี่น้อง
น้ำจิ้มย่างแซ่บ
อืมน้ำจิ้มกระเด็ด
เนื้อปลากระหวาน
เข้ากันคัก
ก็บอก
มา
ได้ไปหาพ่อบ้านไปหา
พ่อบ้าน พ่อบ้านไปหามา มื้อนี้ได้ตัวใหญ่จะได้ใส่ประมาณโลครึ่ง มาเฮาสิลองกินกับเมี่ยง ลองกินกับเมี่ยงเบิ่ง สิเป็นจังได อืมตักเข้าไปเลย คำใหญ่ๆ
โทษนะครับ เราครับ
<laughs> หน่วยเติมเหล้า <laughs> หน่วยเติมเหล้าเติมยา นี่จ้ะ
คือได้กินอยู่ผู้เดียวเนาะ
อืม
ต้องน้ำตามครับ
อืม
อืม ยังกินนมพี่กินนมใช่ไหม
หาเบา
อืม สุดเท่านั้น แซ่บแห้ง แซ่บบ่
ๆแซ่บแซ่บแห้งปลากระหวานน้ำจิ้มก็แซ่บ
เนาะ
ผักกระสด
เดี๋ยว รอบหน้าเขาเห็นยังดี เมนูเดิมเนาะแซ่บ
อยากกินหยังก็เดี๋ยวบอกพ่อบ้าน
คนถ่ายน้ำลายไหลแล้ว
บอกให้
ว่าน้ำลายไหลดอก กึมเร็ว
เขาบอกว่าพ่อบ้าน
เด็ดคัก น้ำจิ้มแซ่บแห้ง
อืม
ผักกรอบๆจ้ะมา อืม อืม สุดยอด
อืม
ขอน้ำนะ
เดี๋ยว
นี่จ้ะ ผักกาด
กินได้เลยจบคลิป
เมียงปลานี่ กับผักกาดเข้ากันแห้ง อืม นี่จ้ะ กินยายานเบิด เหลืออีกสองสามโตพุ่น
เผาอยู่กับมีเนาะ
จ้ะเผาไปอยู่ บ่ทันได้เบิดดินี่
มือนี่ต้องขอบคุณพ่อบ้านอีหลีได้เนี่ย
จ้า วันนี้ขอบคุณพ่อบ้าน พ่อบ้านใจกล้า ไปหาปลาให้กินมื้อนี้หมาน ได้แตะโตยังไง อืม นี่จ้ะ
น้ำจิ้มยั่ว
น้ำจิ้มยั่วๆใส่เข้าไป
ๆไม่เผ็ด
น้ำจิ้มถั่วแซ่บ
<laughs> แต่ว่านมาเผ็ด
น้ำตาจะไหลแล้ว
ๆเห็นบ่แซ่บมาก เอาคำบักใหญ่เลยเด้อ
น้ำจิ้มซีซาส
อืม อืมพักจ้ะ อืม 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 เนี่ยปลาหวานค่ะ
แม่น
แซ่บ กินไปกินมากก็เริ่มเพื่อกันละ
เผ็ด
พี่น้อง
อืม
น้ำจิ้มเผ็ดแซ่บ อืม เป็นไดมือนี่ ถือว่า
โอ้มันน้ำจิ้มเผ็ด
ประสบความสำเร็จเนาะมือนี้แซ่บ
แมน จวดอยู่
จ้า เป็นไงตะวัน เด่นไหม
เด็ดมากน้ำตาจะไหลแล้ว
<laughs>
เนื้อปลาช่ำๆเลยจ้ะ
ก็ อยู่กันหมองเก้าจ้ะเถียงหน้า
น้ำจิ้มยั่วๆข้ามตาเหลือกข้ามตาเหลือก
เถียงหน้าเฮ้าหมองเก้านี่แหละ อืม เอาเลยเจ
โอ้คือบ่มั่นใจ
เบิร์ด เบิร์ดเด้อ อ้ำ อืม สุดยอด
อืม
มาจ้ะ อืม
อุ๊ย
อืม
อืม
ห่อผักแซ่บแซ่บ
รู้สึกว่ามันเผ็ด
อืม
ใช่หนูก็เผ็ด <laughs> แต่ว่าอร่อย
อร่อยแซ่บ แต่ว่าเผ็ด น้ำจิ้มถึง นี่จ้ะ เส้นมี เนี่ยปลาตักใส่หลายๆ
ขอขอน้ำหน่อยได้ไหมอ่ะ
น้ำน้ำ
น้ำอีกขวดหนึ่ง
แก้วหนูไปไหน
นี่จะกินคำใหญ่ๆพี่น้องมันค่อยแซ่บ นี่
แล้วพ่อบ้านนี่
อืม พอบ้านคือสิบ่ได้กินว่ะ <laughs> เบิดก่อนแต่เลย
บอกมันเป็นมุกตลก
นี่จ้ะ คำนี้ เอา อืม อืม
อืม
สุดยอดเนาะ อืม พักเดียว
อืมคนกัน
อืม ตุยพักคำยังไง
อืม
ยัดเข้าไป
คนท้องบ่เบาเลยเนาะ
แซ่บ
คนของกลาง
อืม สุดยอด อืมซน
อืม
<laughs> ซน
อืม
กินเบียร์ว่าเป็นกินเป็นแปลานี่ล่ะ
อืม อืม
อืม น้องเขาเอาแกงหน่อใหม่เขามานำ แกงหน่อใหม่มาให้เนี่ย
เอ้ยแกงหน่อไม้แซ่บ
อืม นี่จ้ะแกงหน่อไม้ เจฝนเห็ด เอามากินตัดเผ็ด อืม
มาอีกแล้ว
คนลิ้นยา ยาดอง อืม
ๆจวดตะวันจวด อืม
เป็นไง
โอ้
<laughs> กินยาดองกับเขา สุดยอด แม่บ้านก็มีหลายแบบนะจ๊ะ แม่บ้านกลุ่มเฮามีทั้งขี้เมาแม่เป้งแล้วก็ไซไซเฮ็ดกับเขาวอันนี้สายกินจะสายกิน <laughs> ครบ ต่อจ้ะต่อ ว่างั้น กินแกงหน่อไม้ตัดเผ็ด อ่ะต่อ
อืม
อืม ปลาโตมันใหญ่คัก เริ่มแหนม
อืม
ปลาตัวใหญ่คัก อืม กินเนี่ย อืม อืม มาเฮา ซน
อ่ะเดี๋ยวอืม
ซนอันนี้ล่ะปาร์ตี้ปาร์ตี้เมียงปลานิ่นจ้ะ ปลานิ่นใส่ใหญ่ ฮะ
โอ้เดี๋ยวจะไปตัดเอาแม่นปะ
จ้ะ
เอา
ซนเลยเอาคำใหญ่ๆเลย กินเบียร์บ่เป็นน้ำเขา <laughs> ส่วนกันมามากินปลานิ่นจ้ะ มาจ้ะกินน้ำปั่น นี่
จัดมา เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
นี่จ้ะชีวิตแม่บ้านเนาะอยู่ในค่ายกะ จังสี่ล่ะจ้ะ <laughs> นั่งเว้ากัน
ตกปลาจำ
ยามว่างเนาะ ก็นั่งเว้ากันบ่มีหยังหลายนั่งเว้าเลี้ยงผัวถูกใจเลี้ยงผัวนี่ล่ะ <laughs> บ่มีเลี้ยงให้ถูกใจแล้ว <laughs> มีแต่เลี้ยงผัว <laughs> ผัวกะ
กินแต่เหล้า
จังสี่ล่ะจ้ะกินแต่เหล้าเมาแต่ยาแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่ง
หากินเป็น
หากินเป็นอยู่ <laughs> หากินเก่งอยู่จ้ะ เอาพร้อมไป
อ่า
เออใส่ผักซี่หอมๆ มาเฮา
มา
ซน
ชน
ซน
จวด
<laughs> นี่จ้ะ อืม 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 แซ่บ
แซ่บคัก
สุดยอด เดี๋ยวกะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่บ้านกะขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวมันสิเบิดก่อน จงไว้ให้พ่อบ้านเขาพร้อม <laughs> ท่านได้อิ่มเดี๋ยวไปกินต่ออีก อ่ะมื้อนี้ก็พอกันมาโดนแล้วจังใดกะฝากช่องใหม่ในเด้อจ้าเล่นไรหมอก นี่จ้ะเดี๋ยวกลับมาพอกันไหมขันคนเบิงหอดพันหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวกลับมาพอกันไหมจ้ะ เดี๋ยวแม่บ้านสิร่วมโตใหม่อีกรอบจ้ะจังใดมื้อนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้ะ สวัสดีจ้า